ไม่เห็นตอบตรงคำถามสักคนหนึ่งเลย
ว่าเราจะเซ็ตราคาให้ไม่เกินสองร้อยอย่างเงี้ยมีไหม
ไม่มี
ไม่มี
แพงอะไรคือแพงเท่าไหร่ยังไงยังไม่มีการคุยกันในนี้เลยว่ามันเท่าไหร่ยังไง
สรุปแล้วใครรับผิดชอบเรื่องนี้ยังไม่มีใครเลยเนี่ย คืออาคมก็ยืนยันว่ากูไม่ได้เก็บภาษี
เออ
พาณิชย์ก็บอกว่า
ให้ให้
ถ้าให้อพนำเข้ามาเองอ่ะก็จะกำหนดราคาได้อนุทินบอกว่า
น่าจะถูกกว่านะ
อืมแต่ให้เอกชนนำเข้ามา ยี่สิบสี่ รายสรุปแล้วมันเป็นเรื่อง เรา
ให้เอกชนไปแล้วเดี๋ยวไปแข่งเอกชน
คือไม่รู้จะทำยังไงแล้วสรุปอ่ะ ก็เอกชนก็ยี่สิบสี่รายแล้ว ไม่รู้จะทำยังไงแล้วให้ราคามันถูกลง
อืม
ภาษีนำเข้าก็ไม่มีแล้วเอาไงอ่ะแวตก็ไม่ได้เก็บไอ้แวตเก็บแวตเก็บก็เป็นภาษีซื้อขายธรรมดา
ก็ต้องไปถามที่บริษัทเอกชน ยี่สิบสี่ บริษัทแล้วค่ะว่าทำไมถึงขาย ห้าร้อย
อืม
ไม่ได้จ่ายภาษีแต่จ่ายอย่างอื่นหรือเปล่า ต้นทุนที่มองไม่เห็น
อืม
นั่นสิ
นั่นสิ
เออไม่รู้เหมือนกัน
เพราะว่าถ้าแขกเป็นเอกชนนะแขกนำเข้าสินค้ามาแขกก็ต้องอยากขายได้เยอะๆถ้าถ้าแขกขายสามสิบบาทแล้วแขกได้กำไรแล้วโรงเรียนสมมติว่าหนึ่งโรงเรียนมีเด็ก
เพราะฉะนั้น
ห้าพัน คนครู หนึ่งพัน คน หกพัน คนใช้วันละสองอันโอ้โหแขกจะขายอันละห้าร้อยทำไมแขกขายสามสิบบาทแล้วแขกขายได้วันละสองสามหมื่นกล่อง
ใช่ เอาสเกลดีกว่าใช่
Economy of scale จบ
เพราะว่ายังไงก็ได้กำไรอะ
อืม
แล้วก็ต้องเปิดให้ตลาดมันขึ้นมาเช่นใครบริจาคมาเลยเพื่อทำให้ให้สินค้ามันเยอะแล้วราคามันจะได้ถูกล่ง
มี มีการใช
มีวิธีเยอะแยะ ทำไม่ได้เหรอ
แล้วถ้า
องค์การเภสัชนำเข้ามาได้ไหมเอาเข้ามาเลยเอางี้ให้สปสชนำเข้ามาดีกว่า
คือ คือแขกอ่านแล้วเนี่ย
เออ เออจริงให้สปสชเอาเข้ามาแล้วก็บริจาคแล้วก็ให้แจกไปเลย
เออ
ใช่
ตาม
ให้สปสชเป็นกลไกนำเลยทำเรื่องนี้
พูด พูดพูดภาษาชาวเน็ตอะ อาคมเอ่อจุลินอนุทินสามคนเนี้ยเราอ่านสามคนนี้คุยกันอะชาวเน็ตจะบอกว่าตบกันเลยค่ะเนี่ย
คือทั้งหมดปัดพ้นตัวฉันทำแล้วภาษีนำเข้าไม่ได้เก็บนี่
ใช่ อืม
เออ
เออ
พาณิชย์ก็บอก ก็ สาธารณสุขอยากให้เอกชนนำเข้าเอกชนได้
อืม เฮ้ย
แล้วแขกก็แบบ ถ้าแขกเป็นเอกชนอ่ะแขกต้องอยากขายได้วันละห้าหมื่นกล่องอ่ะสามสิบบาทอ่ะ
ใช่คือใครจะมาเอาของแพงแล้วขายได้เวลาสิบกล่องถูกป่ะเออ ส่วนคุณสุพันธ์มงคลสุธีนะครับจริงๆแล้วแขกบอกว่าไม่อยากจะอ่านใช่ไหมข่าวของพวกเอกชนอ่ะ
อ่านที่ไรของขึ้นเหมือนเวลาอ่านข่าว ที ดี อาร์ ไอ อ่ะแขกต้องขอร้องว่าวันไหนมี ที ดี อาร์ ไอ มีข่าว ที ดี อาร์ ไอ ให้เอาสกอตเทปมาปิดปากแขก
เขาบอกว่าการล็อกดาวน์